สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงปูนะครับ ปูพันธุ์กำแพงแสน ครับ ในอันนี้คือในกระบะในกระลังเสื้อผ้านะครับ ในลังเสื้อผ้า อันนี้เมื่อก่อนมันเป็น ตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่ คราวนี้เราเรามาลองเลี้ยงปูปูดู เราก็เอามาทดลอง ไอ้ที่รูที่มันรูระบายอากาศแล้วก็อุดๆนะครับ แล้วก็ใส่จอกใส่แหนเข้ามาให้มันเต็มที่เลยนะครับ เต็มเลยนะครับ เพราะว่าคือโอกาสที่มันจะมุดจะหลบมันมันก็มีสูงแล้วก็มันก็ช่วยในการป้องกันการหนีบ นะ ป้องกันการหนีบกัน นะครับ มันก็จะชอบมุดแล้วก็ทำเป็นร่อง ที่อยู่อาศัยของมันนะครับผม แทนที่จะเป็นกระเบื้อง กระเบื้องผมว่ามันจะกัดกัน ผมก็เลยใช้วิธีนี้ นะครับ นี่ครับ มันก็อยู่ฟอกๆระดับน้ำก็ประมาณจะประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ย ระดับน้ำประมาณเนี้ย มันก็จมมันก็บุ้งบุ้งบุ้งได้ ฉะนั้นก็ขึ้นมานะครับ จังหวะที่เขาจะหนีบมันก็มันก็มีนะครับ แต่มันก็ มีที่หลบนะครับ เนี่ย อันนี้ลองเอาปูปูท้องนา ท้องไร่ท้องนา มา มาลง เนี่ย ฝั่งนี้จะลึกกว่านะครับ ฝั่งนี้จะลึกกว่า นะครับ ดูนะครับว่าผมใส่เยอะมากขนาดไหนนะครับ ดู เต็มเลยนะครับ หนามาก เพราะนั้นมันจะเข้าไปมันจะไปหลบซ่อนแทนที่ที่จะเป็นกระเบื้องนะครับ แต่นี่เป็นเป็นจอกเป็นแหน ผมคิดว่านะครับ ตรงนี้มันจะให้ความร่มเย็น เย็นกว่ามันเป็นธรรมชาติมากกว่ากระเบื้องนะครับ แล้วมันก็จะหลบซ่อนได้ดี และอีกอย่างหนึ่งมันมันสามารถที่จะเพาะเลี้ยงหอยได้ด้วยนะครับ เราหอยลงให้มันกินตามธรรมชาติได้เองนะครับ เราไม่ต้องให้อาหารมัน เนี่ยครับหอย จากผมคนเลี้ยงหอยอยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่ก็หอย คือเขาหิวเขาค้นหาเดี๋ยวเขาเจอเดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับ เรื่องการเลี้ยงหอยขมหอยจุ๊บ เอ่อหรือว่าหอยเชอรี่เนี่ยผมผมจบแล้ว คราวนี้ผมก็ เอาเอาพวกนี้เข้ามาประกอบร่วมด้วย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่เนี่ยมันมีตัวหนึ่งเห็นไหม นี่มันอยู่ในเลยลึกเลยนะครับผมนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ครับ หนามากนะครับหนา สูงมากนะครับ จอกแหนผมนี่เยอะมากคุณ อัดจัดเต็มนะครับผมเป็นการกรองน้ำไปในตัว เป็นการกรองน้ำทำความสะอาดน้ำพวกนี้ก็คืออยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร มันเป็นระบบน้ำเล็กนิดเดียวนะครับ สายไมโครนะครับ เจาะน้ำจืดมันพุ่งเข้ามาแค่นี้เอง นะครับเข้ามามันก็หล่นลงมาในนี้นะครับ น้ำพอน้ำมันขยับนะครับ พอน้ำมันขยับมันไหวไวติงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดออกซิเจนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น นะครับ เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็เกิดกระบวนการถ่ายเทน้ำ <coughs> ถ่ายเทน้ำออกมานะครับ ถ่ายเทน้ำออกมา เพราะนั้นก็คือน้ำมันก็จะได้ไม่ไม่สกปรกนะครับ พอน้ำไม่สกปรกคุณภาพของปูมันก็น่าที่จะโอเคนะครับคุณภาพของปูมันก็น่าจะโอเค น่าจะดีนะครับ และที่หลบซ่อนเขาค่อนข้างที่จะ มากนะครับผม แล้วก็เป็นที่ร่มเย็นด้วยนะครับ มันก็จะน่าจะดี น่าจะดีเหมือนเหมือนกับกระเบื้อง แต่ข้อแตกต่างคือกระเบื้องมันกว้าง เพราะนั้นปูมันพอมารวมกัน มันก็น่าจะกัดกันได้ อันนี้คือผมไม่เคยไปดูงานนะครับ ผมผมผมคิดเอาของผมเองนะครับว่า มันมันน่าจะเข้าไปหนีบกันได้ แต่อย่างเงี้ยก็คือหนีบกันได้ แต่ก็คือไม่จะจะจริงๆคงไม่หนีบกัน นะครับ เพราะว่ามันอีกอย่างมันก็คลายเครียดมันมันอยากหนีบอะไรมันก็หนีบไปเลย พวกนี้เยอะครับ เยอะเยอะมาก อยากหนีบหนีบไป มันก็หนีบ มันคงน่าจะหมดแรงกับไอ้เหี้ยพวกมันหนีบเนี่ยไป แล้วก็มุดตัวเข้าไปซ่อนตัวหลบภัยกันได้ดีนะครับ